สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในเพจแหนแดงอุดรเย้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 กลับมาบ้านแล้วเนาะ อันนี้มาตอบคำถามของเพื่อนเพื่อนนะคะใน Facebook Fanpage แหนแดงอุดรนะจ๊ะ เบนมาตอบคำถามเนาะมี เพื่อนเพื่อนเพิ่นถามมาว่าถ้าเฮาปล่อยแหนแดงไปเขาจะแตกกอดีบ่ อันนี้คือคำตอบนะคะ แตกกอดีมากนะคะ อันนี้ปักดำไปวันที่ 13 มิถุนายนนะคะ 13 มิถุนาเบนหว่าน2รอบนะคะทุกคน เบนหว่านวันที่ 12 คือเพิ่นมาปั่นไห้นะคะ รถไถสีส้มเพิ่นมาปั่นนะ เบนกะหว่านไปรอบนึงนะคะ แล้วก็ก่อนที่แม่จะดำนานะคะ เบนกะหว่านอีกหลังจากที่เพิ่นปั่นเสร็จเบนกะหว่านอีกรอบนึงนะคะแหนแดงนะแหนแดงชุดนี้เบนไม่ได้ปล่อยหลายนะคะ แค่3กิโลนะคะ3กิโลนะคะ เพื่อที่จะทดลองนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่เบนทดลองกับนาข้าวนะคะ ทุกคนนี่ อยากแนะนำเลยนะคะ ดีมากๆ ข้าวแตกกอดีนะคะบ่ต้องไปลังเลสงสัยเลยค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ใดสนใจอยากจะเอาไปปล่อยไร่ปล่อยนาอีดีแนะนำเลยนะคะ เอาไปเลี้ยง เอาไปขยายไว้อย่างหน่อยนะคะอย่างหน่อยๆเลย1เดือนถึง2เดือนนะคะ เพื่อที่จะเพียงพอต่อการปล่อยลงนานะคะ เพราะว่า1ไร่ใช้แหนแดงอยู่ประมาณ10กิโลนะคะ1ไร่ในการปักดำนะคะ ใช้แหนแดงอยู่ที่10กิโลกรัมนะคะ แล้วก็จะขยายได้ 2,500 ถึง 3,000 กิโลกรัมเลยนะคะ ต่อ1ไร่เนาะแหนแดงเนาะ และเพิ่นก็มี ไนโตรเจนนะคะสูงนะคะ แล้วก็ เฮาหว่านลงไปนะคะ ช่วงกว่าเขาจะตั้งโตได้นะคะแหนแดงเพิ่นก็ขยายโตนะคะ แล้วก็กว่าหญ้าเพิ่นสีแบบว่าใหญ่เนาะแหนแดงเพิ่นก็คุ้มหมดแล้วนะคะเฮ็ดให้หญ้านะคะบ่สามารถขึ้นมาได้นะคะก็เฮ็ดให้นาเฮาสะอาดบ่มีหญ้าเนาะ ช่วยคุ้มวัชพืชแล้วก็เพิ่มไนโตรเจนให้แก่ปุ๋ยแก่ดินของเฮานะคะลดการใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ทุกคนอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ อันนี้เป็นปล่อยไปเนาะแนะนำเลยนะคะบ่ต้องไปว่าปักดำแล้ว2เดือนค่อยปล่อยแหนแดงโอ้ยตอนนั้นหญ้าขึ้นเต็มไร่นาแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนหญ้าขึ้นเต็มแล้วนะจ้ะนี่อันนี้เป็นปล่อย2เทื่อเนาะก่อนปั่นแล้วก็หลังปั่นนะคะก่อนแม่ปักดำเนาะเป็นปล่อยไปแค่3กิโลเด้อพี่น้องเบิ่ง ยางงามเลยเด้อจ้ะ หม่องใดบ่มีแหนแดงเนาะมันก็สิหญ้าขึ้นเนาะจ้ะ อันนี้ก็มื้ออื่นก็ครบเดือนพอดีนะคะ ในการปักดำหญ้าขึ้นเห็นบ่คะนี่หญ้าขึ้นเห็นบ่ นี่หญ้าขึ้น นี่จ้ะ นี่แหละจ้าทุกคน
โอ้โห
ฝากกดไลค์กดติดตามให้เพจแหนแดงเนี่ยนะจ้าแดงอุดรนะคะทุกคน มื้อนี้ป้าเบนกับหลานออมไปละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย